จาก 10 โมงเช้าขยับไปตอนเที่ยงคราวนี้ทัพใหญ่เริ่มเคลื่อนทัพใหญ่
ทัพใหญ่และแกร่งด้วยนะ
เริ่มเปิดหน้าให้เห็นนะ
ค่ะ
เป็นทัพใหญ่ที่ทรงพลานุภาพในการ เคลื่อนมวลชนแล้วก็ทำม็อบ
ถ้าสมัยพันธมิตรนะจะต้องบอกว่าเป็นพลังที่แข็งแกร่งมากนะคะตอนม็อบพันธมิตรค่ะกลุ่มนี้
เผลอๆจะเป็นอีกหนึ่งพลังหลักซะด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
เอาละครับท่านโพธิรักษ์แห่ง Santi Asoke จะเติมม็อบที่มัฆวานรังสรรค์ตอนเที่ยงตรงวันนี้
นัดเจอกันเที่ยงค่ะกองทัพธรรมก็จะไปรอที่นั่นค่ะ
ไปฟังท่านโพธิรักษ์ปลุกม็อบสักนิดหนึ่งไหมครับ
ลองฟังกันดูนะคะว่าอย่างไรสำหรับวันนี้ค่ะเชิญค่ะ
ชาวอโศกทั้งหลาย ตอนนี้ เราจะได้ไปแสดงถึง ความพรักพร้อม ความสามัคคีของชาวกองทัพธรรม เพราะว่าโอกาสมาถึงแล้วเป็นโอกาสสำคัญยิ่งที่เราจะ แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาชนคนไทย ที่จะทำให้แก่ประเทศชาติ ในวันที่ 14 ตุลาคม 2563 เวลาก่อนเที่ยงวัน นะ พบกันที่ สะพานมัฆวานรังสรรค์ นะฟังอีกทีหนึ่ง วันที่ 14 ตุลาคม 2563 เวลา เที่ยงวัน ก่อนเที่ยงวัน พบกันที่สะพานมัฆวานรังสรรค์ ไม่มีอะไรมาก เราไปแสดงความเป็นมวล ไปแสดงความเป็นประชาชน
เอาละครับเอาละครับสรุปนะ ท่านโพธิรักษ์ก็อัดคลิปปลุกม็อบด้วยตัวเองปลุกชาวอโศก
14มาเจอกัน
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ใกล้ๆเที่ยงไปเจอกันที่ มัฆวานรังสรรค์
โดยพร้อมเพรียง
พุทธอิสระเคลื่อน โพธิรักษ์เคลื่อน
ค่ะ
น่าสนใจนะ น่าสนใจนะ
เพราะว่าเคยมีผลงานสมัยตอนม็อบพันธมิตรไง
โปรไฟ
กับม็อบกปปส.
ล์เด่น
เป็นที่ประจักษ์
ทั้งพุทธอิสระทั้งโพธิรักษ์ผลงานเป็นที่ประจักษ์
แก่สายตา
โปรไฟล์เด่น โปรไฟล์เด่นนะครับมืออาชีพตัวจริงเสียงจริงเอาละครับ
มาที่กลุ่มนี้บ้างค่ะ
บ่ายโมงตรง บ่ายโมงตรงสถาบันทิศทางไทยด้วยความเคารพนะครับสถาบันทิศทางไทย ผู้ก่อตั้งก็คือคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมอันนี้ก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรนักหนาก็เป็นที่รู้กันนะครับ
เขารู้กันเขารู้กันเขารู้กัน น
คุณสนธิยานก็เป็น มีส่วนร่วมในการ กำเนิดสถาบันทิศทางไทยนะครับสถาบันทิศทางไทยเนี่ยเขาก็จะเคลื่อนเช่นกันตอนบ่ายโมงตรง
อืม ใช่ค่ะ
เขาจะส่ง3ตัวแทนกระมัง3หรือ 2ตัวแทน
ค่ะ ค่ะสามรวมคุณสนธิยานด้วย
3ตัวแทนกระมัง ไป ร่วม อภิปราย บนเวทีของท่านพุทธอิสระ
ใช่ค่ะ
ที่
ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเวลาบ่ายโมงตรงโดยประมาณเชิญฟังเสวนาพบปะแลกเปลี่ยนระหว่างคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมดรเวทินชาติกุลรองศาสตราจารย์ดรแสงเทียนอยู่เถาบนเวทีหลวงปู่พุทธอิสระลานพระบรมรูปทรงม้า
ครับ ครับ ถัดไปนะครับบ่ายโมงตรงบ่ายโมงครึ่ง 13.30 น.
บ่ายโมงครึ่งลุงกำนันก็ออกโรง
ลุงกำนันเคลื่อนอีกหนึ่งคนลุงกำนันระดมพลเช่นกัน
ค่ะ
ระดมพลให้มวลชนทั้งหลายร่วมรับเสด็จพรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้
วันนี้บ่ายโมงครึ่งผมจะรอต้อนรับพี่น้องที่จะไปร่วมรับเสด็จณบริเวณลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ถนนราชดำเนินและอยู่ด้วยกันจนถึงเวลาส่งเสด็จครับ
สังเกตไหมครับด้วยความเคารพสังเกตไหมครับ ข้อมูลที่ทะลักทลายที่ไหลมาเรื่อยๆทำให้คณะราษฎรต้องปรับแผนต้องขยับ เวลารวมพลจากบ่ายสองเป็น8 โมงเช้าชิงจังหวะ
ชิงพื้นที่ด้วย
เพราะเกรงว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจะไปยึดกลุ่มอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะก็ต้องไปยึดครองพื้นที่เพราะประกาศแล้วนี่จะปักหลักกันตรงนี้เดี๋ยวคนอื่นกลุ่มอื่นมายึดครองพื้นที่ก่อน
นึกภาพสิครับตั้งแต่เช้าตรู่9 โมงเช้าจะมีสปปส.ไปปักหลักเชิงสะพานปิ่นเกล้า สายๆหน่อยก็จะมีมวลชนอีกฝั่งหนึ่งนะก็กระจายกันไปปักหลักที่มัฆวาน
ค่ะ
หลังเที่ยงเล็กน้อยก็คือบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งลุงกำนันก็จะนำมวลชนไปปักหลักที่ลานพระพลา ซึ่งเป็นจุดที่อยู่กึ่งกลางระหว่างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกับผ่านฟ้ากับมัฆวานถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ